ก็ขออนุญาตสวัสดีครับอย่างเป็นทางการนะครับพี่ๆน้องๆประชาชนที่ กำลังรับชมอยู่ทางช่องทางออนไลน์ในเวลานี้นะครับผมโตโต้ปิยรัตน์นะครับ ผู้แทนราษฎรนะครับพรรค ก้าวไกลนะครับเขต พระโขนงบางนาครับวันนี้ทักทายกันทุกวันอาทิตย์นะครับคลินิกก้าวไกลพระโขนงบางนาพบประชาชนทุกวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็ จะมีตัวแทนจากทางสกนะครับนะฮะทั้งเขตพระโขนงและบางนานะครับมาร่วม ประชุมสรุปงานกันทุกสัปดาห์รายสัปดาห์ก็จะมา คุยสัพเพเหระฮะถ้าไม่มีวาระสำคัญอะไรก็จะคุยเรื่องทั่วไปนะครับอัปเดตงานกันนะครับ งานพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างงานสภางานท้องถิ่นงานระดับชาตินะครับก็จะมาอัปเดตพูดคุยกันในทุกๆวัน อาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะมีการลงพื้นที่ร่วมกันบ้างนะครับ หลายท่านตอนนี้อยากให้อัปเดตงานในพื้นที่หรือว่าอยากจะให้พูดคุยสอบถามเรื่องเกี่ยวกับ งานด้านต่างๆนะครับงานสภางานของพรรคนะครับก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมจะ ไลฟ์อยู่ตรงนี้ไม่นานนะครับผมจะ พูดคุยกับพี่น้องประชาชนทางช่องทางนี้ไม่เกินสัก30นาทีนะครับเนื่องจากว่า ก็จะได้มีการพูดคุยประชุมต่อนะครับแล้วก็มีประชาชนส่วนหนึ่งก็เดินทางมา คลินิกของเราแล้วนะครับเพื่อที่จะมาปรึกษาหารือปัญหาต่างๆนะครับ ไปทำงานแบบไม่ไลฟ์ได้ไหมคะ แบบไม่ไลฟ์คือยังไง แบบไม่ต้องถ่ายทอดใช่ไหมเอ๊ะผมปกติผมลงพื้นที่เนี่ยผมแทบจะไม่มีไลฟ์นะลองไปดูย้อนหลังได้นะ หนึ่งผมไม่มีบุคลากรพอที่จะมาเดินไลฟ์ให้เพราะปกติก็ไปคนเดียวบ้างไปกับ พี่ที่ผู้ประสานงานบ้างก็2คนเท่านั้นนะครับไม่ค่อยลงพื้นที่เป็นหมู่คณะเท่าไหร่เพราะว่า ด้วยข้อจำกัดของการจราจรด้วยง่ายด้วยแล้วก็ที่สำคัญงบประมาณที่เรา มีจำนวนจำกัดที่จะไม่มีมากพอในการจ้าง ผู้ช่วยนะครับก็แทบจะไม่มีนะครับนะแต่วันนี้แค่จะมาสรุปงานให้ฟังก็เลยต้องไลฟ์นะครับ จริงๆก็อยากไลฟ์นะอยากลงพื้นที่อยากเพราะว่าบางคนก็ request มานะครับว่า อยากดูว่าไปทำงานที่ไหนไปทำอะไรกันบ้างบางคนก็อยากติดตามนะเหมือนผู้ว่าชัชชาติใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการทำงานอย่างเปิดเผยถูกไหมฮะทำงานอย่างเปิดเผยแต่ว่าด้วย อย่างที่บอกครับข้อจำกัดหลายๆเรื่องแล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือว่า ทรัพยากรบุคคลและทรัพยากรต่างๆเรามีน้อยนะครับ นะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องทางช่องทางอื่นๆนะครับนอกจาก TikTok นะครับ กำหนดการนะครับ มีพระราชกฤษฎีกาเปิดสมัยประชุมสภานะครับหมายความว่าในวันที่3กรกฎาคม 2566 นี้นะครับจะเป็นวันเปิดสมัยประชุมสภา นะครับใน คณะ ของสภาชุดที่ 26 นะครับซึ่ง จะเป็นเขาเรียกว่ารัฐพิธีนะครับรัฐพิธีหรือรัฐพิธีนะครับ ที่ จะมีการในหลวงเสด็จมานะครับที่สัปปยสภาสถาน นะครับเพื่อ เข้าสู่กระบวนการเปิดสมัยประชุมอย่างเป็นทางการ นะครับฉะนั้นสสของทุกพรรคนะครับทั้ง500 คนที่เราเรียกว่าที่ประชุม สภาผู้แทนราษฎรนะครับจะไปร่วม กันในวันนั้นนะครับถือเป็นวันแรกนะครับ หลังจากนั้นก็จะ กำหนดการ ประชุมสภาต่อเนื่องไปนะครับอาจจะเว้น1วัน2วันหรืออาจจะไม่เว้นเลยก็ย่อมทำได้นะครับหมายความว่าวันที่4กรกฎาคมเป็นต้นไป ก็อาจจะเป็นการกำหนดให้มีการ ประชุมสภาโดยทั่วไปนะครับ เราจะเรียกว่าการประชุมรัฐสภานะครับหรือการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรก็ย่อมได้อยู่ที่วันนั้นจะเป็นวาระอะไร นะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับถ้า กรณีวาระแรกที่จะเกิดขึ้นแน่ๆคือการเลือกประธานสภา ผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นประธานรัฐสภาด้วยนะครับแต่ว่า มีเพียงสสเท่านั้น500คนที่จะยกมือ เลือกประธานสภานะครับ ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยนะครับได้ระบุไว้ว่าการเลือกประธานเนี่ยนะครับจะต้องทำแบบลับนะครับ แบบลับในที่นี้เนี่ยหมายความว่าสสนะครับทุกพรรคเนี่ยนะครับสามารถเสนอ ชื่อแคนดิเดตประธานสภาของตนขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีผู้รับรองประมาณ20คนถ้าจำไม่ผิดนะครับรับรองแล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ย ประธานชั่วคราวในที่ประชุมนั้นก็จะเป็นผู้ดำเนินการนะครับให้มีการเลือกตั้งใช้คำว่าเลือกตั้งแล้วกันนะครับ ประธานสภาผู้แทนนะครับ ซึ่งจะต้องทำโดยกระบวนการลับนะครับ กระบวนการลับซึ่งคำว่าลับเนี่ยหมายความว่า จะไม่ถูกเปิดเผยเนื่องจากว่าจะเป็นเหมือนการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแบบที่พี่น้องประชาชนไปใช้เสียงนั่นแหละครับก็คือสสทุกคนจะได้กระดาษคนละ1แผ่นนะครับแล้วก็จะกากบาทหรือว่าเขียนชื่อของประธานสภา ที่เราเลือกนะครับ นั่นคือการลงคะแนนลับฉะนั้นจะไม่สามารถที่จะ ระบุได้ว่า ใครลงคะแนนเสียงให้ใคร นี่ก็เป็นเรื่องที่ ทุกคนจะต้อง เข้าใจและทิศทางไปในแนวทางใด ทิศทางไปแนวทางเดียวกันตามมติของพรรค นะครับอันนี้คือสิ่งที่ ทุกคนเห็นตรงกันสำหรับพรรค ก้าวไกลนะครับ ก็ คิดว่าถึงเวลานี้ไม่น่ามีอะไรต้องเป็นห่วง นะครับ หลังจากนั้นเมื่อมีการเลือกประธานสภาแล้วนะครับก็จะเป็นการกำหนดวัน เลือกนายกรัฐมนตรี นะครับเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งคาดว่าจะถัดจากนั้นอีกประมาณสัก1วัน นะครับ อาจจะถัดจากเลือกประธานสภา10 วันไม่ใช่1วันสิ10 วันนะครับอาจจะถัดจากเลือกประธานสภาไปสัก10 วันหรือไม่เกิน2 สัปดาห์นะครับก็คงจะมีการเลือก นายกรัฐมนตรีนะครับ อันนี้ก็ หวังว่านะครับหวังว่าจะ เลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะเลือก ร่วมกันของทั้งสองสภาคือสภาผู้แทนราษฎรและสภา สูงหรือสภาสวนะครับ750 คนนะครับรวมกัน ซึ่ง ตัดประธานสภา1คนนะฮะเพื่อทำหน้าที่เป็นกลางงดออกเสียงก็จะเหลือ749 คนนะครับ ซึ่ง749 คนนี้ จะต้องเลือกนายกรัฐมนตรีแบบ เปิดเผย นะครับแบบเปิดเผยในที่นี้ไม่ใช่แค่การเสียบบัตรแสดงตนและกดปุ่มโหวตนะครับ แต่จะเป็นการขานชื่อนะครับถ้าจำกันได้เมื่อปี 2562 เนี่ยนะครับ เราจะขานชื่อกันเนี่ยยาวนานถึง4 ชั่วโมง ถึงจะได้มติ ที่ประชุม นะครับถึงจะได้มติที่ประชุม นะครับ ฉะนั้น 749 คนนี้นะครับไม่รวมประธานสภาเนี่ยนะครับที่จะงดออกเสียงเนี่ยนะครับ ก็จะได้สส ใน 499 คนและก็จะเป็นสวอีก250 คนนะครับ ก็จะต้องให้เสียงเกินกึ่งหนึ่งนะครับหรือเสียง มากที่สุดจริงๆก็คือต้องเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมนะครับที่จะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็หวังว่า นะครับทุกท่านจะ เห็นชอบตามมติ ของมหาประชาชน นะครับที่ได้มีฉันทามติร่วมกันแล้วนะครับ ที่จะ ต้องการให้เกิดรัฐบาลที่เราเรียกว่ารัฐบาลก้าวไกล นะครับ คำว่ารัฐบาลก้าวไกลไม่ได้แปลว่ารัฐบาลก้าวไกลเป็นพรรคเดี่ยวที่จะมาตั้งรัฐบาลแต่ เราเรียกกันแบบนั้นในตาม ประเพณีที่เคยชินนะครับว่าใครเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลหลังนั้นก็ให้เรียกรัฐบาลนั้นเป็นชื่อพรรคเพื่อง่ายต่อความเข้าใจ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องมาทำความเข้าใจกัน นะครับ การขานชื่อก็จะเรียงไปตามอักษรของชื่อของสสนะครับไม่ใช่ว่าขานชื่อพรรคนี้ก่อนขานชื่อสสก่อนขานชื่อสวก่อนไม่ใช่ ทั้งสสและสวจะมารวมกันใน700กว่าคนนี้แล้วทุกคนก็จะถูกขานชื่อทีละคนทีละชนทีละคนเรียงตาม ลำดับตัวอักษร นะครับผมปิยรัตน์อาจจะอยู่ข้างๆกับหรือใกล้ๆกับคุณประวิตรวงษ์สุวรรณก็เป็นไปได้เพราะว่าปอปาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนึกออกไหมฮะ ฉะนั้นรูปแบบการขานแต่ละคนนี้ก็จะรู้เลยครับว่าใคร เลือกใครใครงดออกเสียง อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะชัดเจนก็จะเป็นการถ่ายทอดสดทั้งในทางทีวีดาวเทียมทีวีสื่อสาธารณะ นะครับและวิทยุของรัฐสภา นะครับพูดง่ายๆว่าถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับ เอาละนะครับรูปแบบจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าก็จะมีการ เลือกนายกรัฐมนตรีนี้ น่าจะอยู่ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม นะครับ คงจะไม่ไกลจากนี้มากนักนะครับ เพื่อให้ตั้งรัฐบาลได้ เร็วขึ้นในการพิจารณา งบประมาณปี 2567-68 ที่ถึงนี้นะครับเพื่อจะเข้าให้ทันต่อการ วาระงบประมาณของประเทศไม่งั้นก็จะเกิดผลกระทบเสียหาย ในอนาคตได้นะครับหาก พิจารณางบไม่ทันก็จะต้องใช้จ่ายในงบ รูปแบบของงบประจำของปี 66 ไป นะครับการลงทุนการสร้างงานหรือการทำตามนโยบายของพรรคที่ชนะเลือกตั้งนั้นก็อาจจะต้องล่าช้าไปอีกอย่างน้อย1ปีหาก พิจารณางบกันไม่ทันนะครับในปีนี้นะครับ นี่คือ ตัวอย่างของ ขั้นตอนนะครับที่ผมได้อธิบายให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะเข้าใจว่า วันเวลาที่เรา รอคอยนั้นคงอีกไม่นานแล้วนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับปี 62 นั้นครั้งนี้ถือว่า เร็วกว่า ปี 62 อาจจะด้วยเพราะกฎหมายกติกาการเลือกตั้งที่มีการแก้ไขกัน หลังจากการเลือกตั้งปี 62 นั้นก็สร้างความ คำนวณง่ายขึ้นใช้คำว่าคำนวณง่ายขึ้นนะไม่ต้องปัดเศษให้มากนักนะครับกกต.ก็ สะดวกโยธินมากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือประชาชนมีประสบการณ์แล้วว่า หาก ล่าช้ากว่านี้นะครับเสียหายในทุกวันทุกนาทีนะครับ ครับผม ก็สำหรับงานในพื้นที่วันนี้ผมก็มีนัดหมายพี่น้องประชาชนมีจองคิวมาคลินิก ก้าวไกลพระโขนงบางนาพบประชาชนเนี่ยตอนนี้มีประมาณ 3-4 คิวนะครับซึ่งก็คาดว่าวันนี้จะมีเวลาว่างในช่วงบ่ายนะครับที่จะได้เดินทางลงพื้นที่บ้างนะครับเพราะว่ามีงานในพื้นที่ต้องไปสำรวจตรวจสอบแล้วก็ตามคำเชิญของประชาชนในพื้นที่ก็จะมีเข้ามาบ้างนะครับเพียงแต่ว่า ช่วงนี้อาจจะห่างหายไปเพราะว่าผมต้องไปประชุมพรรคอย่างที่ทราบกันตอนแรกนะครับที่บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างเข้ามา ทักทายพี่น้องประชาชนเพราะว่ามีงานประชุมพรรคอยู่ต่อเนื่อง หลายวันติดต่อกันนะครับจริงๆวันนี้ก็มีประชุมนะครับผมก็ขอลาที่ประชุมก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าผมต้องทำงานในพื้นที่ด้วยนะครับเดี๋ยวหายไปหลายวันติดต่อกัน 7-8 วันแบบนี้ก็หลายคนอาจจะ คิดถึงกันนะครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะครับนะครับหน้าตารัฐบาลก็คงจะคลอดออกมาให้พี่น้องและประชาชนได้ รับได้เห็นกันนะทนมา 8-9 ปีแล้วทนอีกสัก 8-9 วันสักหน่อยจะคงไม่ นานเกินรอนะครับ ก็ ที่แน่ๆบ้านหลวงของคุณประยุทธ์นี่แหละจะเป็นเครื่องชี้วัดว่า รัฐบาล ก้าวไกล นะ จะสามารถที่จะทวง ความยุติธรรมและเท่าเทียมกันในการ เขาเรียกว่าอะไรในการ อยู่พักอาศัย นะครับของทหารเกษียณ ของข้าราชการเกษียณซึ่ง บดบัง งบประมาณภาษีและสวัสดิการ ของประชาชนเนี่ยนะครับ ไปเป็นที่พัก ไปเป็นที่อยู่ส่วนตัวของตนและครอบครัวมาหลายปีดีดักตั้งแต่เป็นผบ.ทบ.นะครับ จนกระทั่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหาร นะครับจนกระทั่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่สืบทอดอำนาจมาจากการรัฐประหาร นะครับ เรามาดูกันว่า สัญญาแรกว่าพรรคก้าวไกลจะทำได้ไหมในการ ทวงคืนกระบวนการที่ชอบธรรม นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นบรรทัดฐานให้กับ บุคคลที่จะมาทำหน้าที่สำคัญให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนี้ ได้เป็นตัวอย่างว่า นะครับ ไม่ใช่ว่า เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเป็นผบ.ทบ.แล้ว ก็จะหมายความรวมถึงว่าฉันอยากได้อะไรฉันอยากใช้ทรัพยากรของรัฐอย่างไร เบียดบัง สวัสดิการเบียดบัง เขาเรียกเบียดบังทรัพยากรของรัฐอย่างไรก็ได้ไม่ใช่ นะครับ
เพราะว่าเฮ้ยมันมีตัวละครใหม่เข้ามามันมี
นี่คือปัญหาในเขาเรียกว่าวิธีคิดของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่หลายคนไม่เข้าใจเขาว่าเขาคิดแบบนี้เขาเป็นผู้นำได้อย่างไร นะครับ
อะไรไม่รู้
ตัวผมเองผมยังงงว่าเขาคิดแบบนี้ได้อย่างไร แล้วเขาขึ้นมาเป็นผู้นำได้อย่างไร นะครับ นี่คือตัวอย่างของการคิดแบบ
สรุปใครเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไร
พี่งงยัง
ผมไม่อยากใช้คำหยาบคายหรือว่าคำประทุษวาทนะครับเขาคิด เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง นะครับเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง นะครับเพราะว่า
สำหรับอย่างผมเนี่ย
ถ้าคนเห็นแก่ชาติบ้านเมืองและทำเพื่อประชาชนจริงๆเนี่ย คุณจะต้องมีความเขาเรียกอะไร ฮิริโอตปะความละอายเหรอ
ผลโหวต
นะครับ
เลือกตั้งที่
ความละอาย นะครับ
ไอ้ลาดกระบังมาที่
จะมาอ้างความปลอดภัยโอ้โหผมถามเลยครับ อดีตผบ.ทบ.อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย ยังห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองในประเทศนี้ไม่มีใครปลอดภัยแล้วครับ ถ้าคนระดับ นายกรัฐมนตรีระดับผบ.ทบ.บอกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยเนี่ยนะ
ใครก็ได้เป็น
ไม่มีประชาชนที่ไหนปลอดภัยแล้วครับ
รัฐบาลไอ้ฝั่งประชาธิปไตยไม่เอาประชาธิปไตยใครก็ได้
นะครับ บีแต่เขาจะสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนว่าประเทศนี้มันอยู่ที่ไหนมันก็ปลอดภัย มีนายกรัฐมนตรีประเทศนี้บอกว่าต้องอยู่ในค่ายทหารฉันถึงจะปลอดภัยแบบนี้ผมว่าใช้ไม่ได้
ก็คือแบบ
นะครับ วิสัยทัศน์ของความเป็นผู้นำนี่ถือว่าน้อยมาก
การเลือกตั้งในฝั่ง
นะครับ เอาล่ะเราก็พูดถึงเขาเพียงเท่านี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนพอ เข้าใจว่า
คือ คนที่ไปสังเกต
นี่คือ เราต้องอยู่กับลุงมา9 ปีเนี่ยนะจะเข้า9 ปีแล้วเนี่ย เราอยู่กันไม่ได้อย่างไร นะครับ ผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่าผมทนอยู่ไม่ได้อย่างไร
ตอนนี้มัน
นะครับ เอาล่ะนะครับผมก็พบปะพี่น้องประชาชน รบกวนเวลาพี่น้องประชาชนเพียงเท่านี้เพราะว่าวันนี้มีประชาชนมานั่งรอแล้วนะครับวันนี้ก็มีเรื่องที่ต้องตอบคำถามที่ต้องเข้าประชุมเป็นปัญหาภายใน ของเขตบางนาและพระโขนงในฐานะเราเปิดคลินิกบางนาพระโขนงพบประชาชนในทุกวันอาทิตย์นะครับก็จะมีสกสสนะครับแล้วก็ตัวแทนพรรคประจำเขตนะครับมานั่งพูดคุยกันนะครับจิบน้ำชากาแฟกันนะครับเป็นวงน้ำชาเล็กๆนะครับในทุกวันอาทิตย์นะครับก็มานั่งพูดคุยกันแบบนี้เอาปัญหาในพื้นที่ก็มาถกแถลงกันนะครับงานในสภาคืบหน้าไปอย่างไรบ้างก็เอามาพูดคุยกันในวงนี้นะครับเพื่อปรึกษาหารือกันอันนี้คือตัวอย่างของ บางพื้นที่เท่านั้นนะครับหลายพื้นที่เขาอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับก็ฝาก
เอามาไว้
แนะนำกันได้นะครับท่านใดบอกว่าโตโต้อยากให้ทำอย่างนี้บ้างเหมือนเขตนั้นเขตนี้บอกกันได้นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนในเขตพระโขนงบางนา
ถ้าเรา
นะครับ นะครับขอบคุณมากครับสำหรับทุกคำถามนะครับสำหรับทุกคำ ตอบและความเห็นนะครับหลายคนก็เข้ามาด่านะครับหลายคนก็เข้ามา ต่อว่านะครับพอพูดถึงทหารหน่อยไม่ได้ครับพอพูดถึงทหารหน่อยก็มาแล้วครับ
ต้องเรียนรู้กันไป
นะ เราผู้ภักดีทั้งหลายนะครับ
แต่ว่า
ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเขายังไม่เข้าใจก็ให้เวลาเขาได้เข้าใจซะนะครับ
อยากกัน
นะครับ
เป็นลำบากพวกที่นั้นได้อยู่
เอาละเดี๋ยวขอสักสองสามคำถามนะครับ
กันนะเริ่มกัน จริงไหมพี่
นะครับ
นั่นแหละ คือโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ทำตาม step ไปด้วยกันก็เนี่ยก็ ราชการ
ช่างเขาค่ะปล่อยให้เขาอยู่ในกาลาต่อไปนะครับ
โอเค
พอพูดถึงเรื่องกาลาแล้วผมคิดถึงห้องประชุมรัฐสภานะห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรผมไปดูคลิปของคุณเท้งอ่ะคุณเท้งนะสสณัฐพงศ์ เขาพาไปทัวร์รัฐสภาใน คลิปเก่าๆของเขานะครับประชาชนคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหทำไมห้องประชุมสุริยันเนี่ยเหมือนห้องกะลาเลยเหมือนกะลากำลังครอบเลยผมไปสังเกตมันก็ใช่จริงมันคล้ายมากเลยนะฮะ ก็เป็นการออกแบบที่ ถือว่าเป็น อะไรสถาปัตยกรรมร่วมสมัยนะครับ
ถ้าเสียบ้านเรา
ให้กำลังใจขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมก็จะขออาสา ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนชาวพระโขนงบางนาที่เลือกผมมากว่า 47,000 กว่าคะแนนนะครับหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 47% ของผู้มาใช้สิทธิ์นะครับให้ผมเข้าไปทำหน้าที่แทนพวกท่านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ผมว่ามัน
แน่นอนครับ
ผมว่ามันก็
ชื่อประธานสภา อยู่ในใจผมแล้วนะครับไม่ผิดพลาดแน่นอนนะครับว่าผมจะต้องเลือกใครให้พี่น้องประชาชนนะครับและชื่อนายกรัฐมนตรี
ปกติ
ก็อยู่ในใจผมแล้วนะครับซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับพิธาริมเจริญรัตน์นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30นะครับ
ต้องแดง
นะครับ
คือ
เตรียมไว้หมดแล้วนะครับซ้อมไว้เรียบร้อยนะครับไม่มีผิดพลาดไม่ให้ท่านที่เลือกผมมาโดยเฉพาะชาวบางนาพระโขนงขายหน้าแน่นอนนะครับ นะครับ
มัน
นะครับ
ไม่
ไม่มีนะครับนามสกุลผิดชื่อผิดไม่มีครับนะครับไม่ต้องห่วงนะครับหลายท่านบอกโตโต้ซ้อมเรียกชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือยังกลัวผิดอะไรเงี้ยนะครับไม่มีผิดแล้วครับนะถ้าผิดลาออกจากพรรคเลยครับไม่ต้องเป็นสสพรรคนี้ครับ นะครับโอเคยังไงวันนี้ขออนุญาต ทำงานนะครับแล้วก็ขอให้ท่านทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ และหวังว่าเราจะได้พบกันอีกเร็วๆนี้นะในช่องทางทุกช่องทางที่เราจะได้พบปะกันนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนได้ติดตามข่าวสารการเมืองอย่าเพิ่งเบื่อนะครับการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกท่านที่สำคัญคือ งานของทุกท่านนั้น จะสำเร็จไม่สำเร็จก็อยู่ที่พวกเราทุกคนช่วยกันผลักดันบางทีการที่บอกว่า บางครั้งรัฐบาลก็ขับเคลื่อนด้วยแรงด่านี่อาจจะเป็นไปได้นะครับฉะนั้น เราใช้คำว่าคำด่านี้เปลี่ยนเป็นพลังแล้วกันนะครับเป็นการกระทุ้งให้รัฐบาลหลังจากนี้นะครับได้ทำงานนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับสวัสดีครับ